สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้อยู่กับผมช่องนะโมฟาร์มครับ มื้อนี้สิพาพี่น้องมา ชมควายครับผม นี่ครับ ควายงามครับพี่น้องแต่ว่าเลี้ยงแบบบ้านๆครับ นี่ อยู่กลางทงกลางท่านี่ครับนี่ ของดี อีสานบ้านเฮาครับ ตอนนี้อยู่พิกัดกะอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดครับพี่น้อง นี่ตัวนี้ผมติดตามมาตั้งแต่เขายัง เป็นเด็กน้อยพุ่นละครับตอนนี้เขากะ1 ปี 1 ปีกับอีก 4-5 เดือนสิได้อยู่ครับตัวนี้เป็นตัวผู้นะครับพี่น้อง เป็นลูกไส้เก่าเจริญครับ ตอนนี้สูง145บวกอยู่ครับนี่ครับ มาถ่ายเจ้าของเพิ่นบ่อยู่ครับ ก็เลย แวะมาเล่นนำเพิ่น เพิ่นว่าควายอยู่ห่มไม้มันนอนห่ม ก็เลยมาถ่ายให้พี่น้องได้รับชมนำกันครับ นี่แม่เพิ่นครับแม่นอนอยู่แม่ใหญ่เด้ครับพี่น้อง บ่แม่นโตน้อยเด้ครับนี่แม่นี่สูง140เกือบ150ได้อยู่ครับ นี่ลูกเพิ่นครับ ตัวนี้เป็นลูกเก่าเจริญครับ เบิ่งหน้าเขาครับ หน้าตา หน้าเขา เลี้ยงแบบบ้านๆเลยครับนี่บ่ได้ปรุงบ่ได้แต่งครับ นี่แข้งขาใหญ่ครับพี่น้อง แข้งขาใหญ่หนาดีเอวเผาเบิ่งรถครับลำโต เบิ่งทางนี่ ยาว ถ่ายสิ145บวกได้อยู่ครับ นี่ครับเบิ่งถ่ายเพิ่น เป็นลูกของเก่าเจริญครับนี่แม่เพิ่น ตัวนี้เป็น ควายอีกคอกหนึ่งครับมาเล่นนำกัน ใหญ่ครับตัวนี้เป็นนุ่มหน่อย แข้งขากระดูกดีครับ เมืองขาเพิ่น ถ่ายกลม มักนาวตัดผัวหางยาว นี่ ตอนนี้ก็เป็นเวลา เกือบสิเที่ยงนี่แหละครับควายก็นอนโฮม เดี๋ยวสิเอาแม่เพิ่นลุกให้เบิ่ง เพิ่นบ่ลุก เลี้ยงแบบธรรมชาติครับหัวอาหารบ่มีดอกครับนี่ชาวบ้านเลี้ยงครับแต่ว่าควายเพิ่นงามอีหลีพี่น้อง ติดตามตัวนี้มาตั้งแต่ตอนน้อยๆตอนน้อยนี่กระดูกดี พอใหญ่มายาว สูงครับนี่ นิสัยเชื่องครับ เห็นคนแปลกหน้าก็บ่ ย่านบ่กวนครับ ไข่ดำครับ นี่ เบิ่งไข่เพิ่นครับ ไข่ดำดำดี นี่ครับบรรยากาศบ้านๆเลยครับนี่ เลี้ยงอยู่ใต้ห่มบกนี่แหละครับ วิถี คนเลี้ยงควายครับ อันนี้สาวหน่อยของอีกคอกหนึ่งเนาะครับนี่ มาเล่นน้ำกัน นี่แม่เพิ่นครับ แม่นาเขางามครับนี่ แม่ใหญ่ นาเขาวงเขางาม นี่ แม่กับลูกครับ เพิ่นเลี้ยงคู่หนึ่ง เล็บหนาดีเล็บกะล่าครับหนาดี เล็บเพิ่นหนาตีนใหญ่ อากาศร้อนครับเพิ่นก็สิอยากนอนนอนห่ม ช่วงนี้หลบแดดหลบ เข้าห่มอย่างเดียว บ่แม่นน้อยๆเด้พี่น้อง โตจริงนี่หนาใหญ่ยาวครับลูกชายเก้าเจริญตัวนี้ มีคนมีพี่น้องมาจีบแล้วแต่ว่าเจ้าของเพิ่นบ่ทันได้ปล่อยดอกครับ เพิ่นยังอยากเห็นมันอยู่ เพิ่นอยากเก็บไว้เบิ่งพัฒนาการไปเรื่อยๆครับ ยาวดี แต่ว่าแม่เพิ่นบ่ลุกแต่แม่เพิ่นลุกนี่คักเลยพี่น้อง แม่ใหญ่ ใหญ่คัก เดี๋ยวไล่แม่เพิ่นลุกมึง ลุกเร็วลุกลุก แม่ลุกแล้วครับนี่ นี่ครับ นี่แม่เพิ่นครับนี่ แม่ใหญ่ยาว เพิ่นเลี้ยงเป็นควายเล่าเก่าครับ เล่ากอเพิ่นเลี้ยงมาตั้งแต่รุ่น พ่อเพิ่นพุ่นละครับนี่ แม่นี่สูง145บวกก็ได้อยู่ครับนี่ ควายใหญ่ควายงามครับ ที่พี่น้องเกษตรกรเฮายังเลี้ยงอยู่ เลี้ยงแบบบ้านๆเลยครับนี่ กระทายมาให้พี่น้องได้รับชมครับ เบิ่งหน้าเขาครับพี่น้อง งามบ่ครับ นี่ บ่กล้าเข้าใกล้หรอกครับ แม่เพิ่น เจ้าของเพิ่นบ่อยู่ หน้าเขา วงเขา กว้าง เปิดดี นี่ครับ ยอยอ นี่ครับ เจ้าของเพิ่นเข้าไปในบ้าน เจ้าของบ่อยู่ครับ นี่แม่ลูกครับนี่ แม่ลูก ลูกสูงกว่าแม่แล้วครับ ปีกับอีก 4-5 เดือน ใหญ่ ยาว หนา ลึก ตีนใหญ่กว่าแม่พุ่นละครับนี่ ลูกชายของเก้าเจริญครับ แม่เพิ่นผสมโตใดบุครับ รอบล่าสุดที่ผมมาหาเพิ่นว่าผสมเจ้าใหม่บ่ติด บ่รู้ว่าตอนนี้เพิ่นสิใส่ตัวใดอีก อ๋อ ย่อย่อย่อ ยาว ใหญ่ดีครับ ดมกลิ่น ผิดกลิ่น เอานี่ครับ ถ่ายตอนออกแดดครับ ถ่ายพี่น้องได้รับชมเลย ควายน้อยปี 5 เดือน 4-5 เดือนครับนี่ นี่ครับ สูงกว่าแม่แล้วครับ ใหญ่ ยาว หนา ลึก นี่แหละครับ ควายงาม คนครับ เบิ่งครับ กินหญ้าเล็มหญ้าดีครับพี่น้อง เอาสำหรับคลิปนี้ก็เอามาฝากมาตอนพี่น้องส่ำนี้แหละครับ สำหรับพี่น้องเขามารับชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายคลิปได้ด้วยครับ สวัสดีครับ